สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
เธอออกไปจากขอบฟ้าแต่เหมือน
โอ้
โอ้ยสุดยอด
คุณต้นครับคุณต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพระเจ้าครับนี่
นี่คุณมาแต่งตัวเหมือนโดราเอมอนยืนตากแดดอยู่ที่นี่ทำไมฮะ
นักมวย
นี่นักมวยฮะ
เรียกคุณไม่รู้จักผมแล้วฮะผมเนี่ยศิษย์เอกของบัวขาวฮะ
โอ้โหคุณบัวเลยฮะ
ผมบัวหลวง
บัว
เฮ้ย
ทุเรศนี่คุณมาออกทีวีนะ
สวัสดี แล้วอย่างนี้ไม่ได้เราจะมาต่อยมวยกันครับวันนี้ครับ
คุณแต่งตัวโชว์ขนหน้าแข้งอย่างนี้มันไม่ให้เกียรติคนดู
โอ้โหคุณนี่จัดเต็มมาเลยโอ้แล้วขโมยซีนผมเลยพี่เพชร
ออกทีวีต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
ออกทีวีต้องอย่างนี้อ่ะ
ครับ
เอาไหนๆก็พลาดแล้วสวัสดีเลยดีกว่านะ
เอาสวัสดีกันแล้วกันนะครับ
โอ้นะฮะสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการ ZaabZa
แซ่บซ่าแน่นอนนะฮะเจอกับเพชรจ้าสุดซ่าและต้นซ่าสุดแซ่บนะจ๊ะ
ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับรายการของเราเปิดมาเจอเราสองคนนะฮะแน่นอนเราต้องมีสาวๆสวยๆพริตตี้นางแบบมาให้คุณได้เจอกันอย่างแน่นอน
ใช่ วันนี้ครับช่วงแรกของเราฮะจะมีแกดเจิตเจ๋งๆซึ่งเหมาะกับคุณเพชรจ้าเป็นอย่างยิ่ง
ถูกต้องแล้วนะครับถ้าพูดถึง Boy Toys นะครับก็คือของเล่นผู้ชายเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่าง
ครับ ก็จะมี
นะครับ
เรียกว่า รถ แล้วก็โอ้โหสุดยอด
ปืน นะครับพระนะครับ
โอ้โหนี่วันนี้ผมอยากจะรู้เรื่องของรถบ้างแล้วเพราะว่าก่อนที่ผมเคยเห็นเนี่ยนะฮะนอกจากซุปเปอร์คาร์มีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ดูคาติ
Ducati superbike
โอ้โหเนี่ย
gadget ดีๆในวันนี้นะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ
ครับ
Ducati เนี่ยพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเราจะนำเสนอครับ Ducati ตัวใหม่ล่าสุด
ครับ
นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการ rebuild แบรนด์ออกมานะฮะ
โอ้โห
ชื่อรุ่นก็คือ Scrambler นั่นเองนะครับเป็นในยุคนี้เนี่ยถ้าคนเล่นกันเนี่ยจะเห็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ Ducati รุ่นเก่า แบบว่าเป็นวินเทจ
แล้วบางคนแต่งเป็นคาเฟ่ก็มี
ใช่ตอนนี้คุณไม่ต้องไปขุดหาซากเพื่อจะมาแต่งแล้ว
ครับ
เพราะ Ducati เอาใจครับนำเขากลับมาสร้างขึ้นมาใหม่เป็น Ducati Scrambler ปี 2015
โอ้โหดีไซน์มันก็รูปทรงจะไม่ใหญ่มาก
ถูกต้องครับ
กระทัดรัดและของแต่งของเล่นนี่เยอะเลยทีเดียวราคาเห็นเขาบอกก็ไม่แรงเหมือนกัน
ก็ตอนนี้รู้สึกว่า Ducati มีโรงงานในไทยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะใส่เครื่องนะครับเป็นเครื่องใหม่เหมือนตัวเดียวกับ 696 จะเป็นยังไงผมว่าไปดูกันเลยไหม
โอ้ อยากดูแล้วครับ
ไปดูกันเลยครับ
แซ่บอินเทรนด์ ดูคาติค่ายมอเตอร์ไซค์ชั้นนำจากประเทศอิตาลีเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับดีไซน์สวยเฉียบสุดคลาสสิกพร้อมกับชื่อที่เคยอยู่คู่กับดูคาติก่อนจะหายไปนานเกือบ 40 ปีกับ Ducati Scrambler รุ่นปี 2015 มาพร้อมกับดีไซน์สวยเท่ขนาดพอเหมาะแต่เครื่องยนต์ขนาดใหญ่กำลังแรงเดิมทีแล้ว Ducati Scrambler เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากรุ่นดั้งเดิมของ Ducati ที่ผลิตขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 1962 ถึง 1971 ซึ่ง Scrambler รุ่นปี 2015 เองยังคงคอนเซปต์การออกแบบเหมือนเฉกเช่นเมื่อ 40 ปีก่อนและมีการผสมผสานเอาอุปกรณ์อันทันสมัยมาติดตั้งไว้อย่างลงตัวทั้งไฟหน้าดวงกลมแบบ LED ล้อหน้าขนาบด้วยโช้คกลับหัวแฮนด์รถยกสูงมาตรวัดทรงกลมหน้าจอ LCD ถังน้ำมันทรงหยดน้ำเบาะนั่งแบบยาวด้านข้างโชว์เฟรมรูปสามเหลี่ยมด้านหลังเองก็มีไฟท้ายดวงเล็กขนาดกำลังดีตัวรถมีขนาด 2,165 มิลลิเมตรกว้าง 845 มิลลิเมตรสูง 1,150 มิลลิเมตรระยะห่างช่วงล้อ 1,445 มิลลิเมตร ด้านล้อสวมอัลลอย ล้อหน้ามีขนาด 17 นิ้วส่วนล้อหลังมีขนาด 18 นิ้ว โดยมิติรถไม่รวมล้อนั้นถือว่าใกล้เคียงกับรถมินิไบค์อย่าง Honda MSX และ Kawasaki KSR อยู่พอสมควรด้านเครื่องยนต์ Ducati Scrambler รุ่นปี 2015 เปลี่ยนจากเครื่องยนต์แบบ 1 สูบในสมัยก่อนหันมาใช้เครื่องยนต์ 2 สูบ L-Twin ขนาดใหญ่ถึง 803 ซีซีให้กำลัง 75 แรงม้าแรงบิด 68 นิวตันเมตรแม้เครื่องยนต์จะมีขนาดใหญ่แต่ก็จัดวางได้อย่างมีสมดุลที่ดูดีและลงตัวเป็นอย่างมากส่วนน้ำหนักของตัวรถหนักเพียง 170 กิโลกรัมจึงสามารถขับขี่ได้ง่ายทั้งยังติดตั้งระบบเบรก ABS เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอีกด้วย Ducati Scrambler รุ่นปี 2015 มีรุ่นย่อยให้เลือกถึง 4 รุ่นด้วยกัน ได้แก่รุ่นไอคอนมาพร้อมกับตัวรถแบบมาตรฐาน สามารถตกแต่งได้ตามชอบใจ รุ่น Full Total แต่งแบบสปอร์ตสวยงามด้วยสีดำด้าน หรือว่าจะเป็นรุ่น Urban Enduro มาพร้อมกับแนวลุย รวมทั้งรุ่นคลาสสิก ตกแต่งอย่างคลาสสิกและดั้งเดิม โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,495 เหรียญสหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทย ประมาณ 275,500 บาท โดยการจัดจำหน่ายจะเริ่มต้นภายในต้นปี 2015 นั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณต้นครับ
สวยมากอยากได้ชิบเป๋งเลยพี่
ใช่ ถูกต้องแล้วนะครับต้องบอกว่าสำหรับ
ครับ
Ducati Scrambler เนี่ยนะฮะหลายคนที่อยากได้เนี่ยนะฮะก็จะพยายามไปรื้อซากเก่าๆ ไปขุดหามาซึ่งราคาค่อนข้างจะแพง
เพราะว่าบางคนเนี่ยระดับปกติเนี่ยเขาเล่นของแท้กัน
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปหาซากแล้วนะฮะทาง Ducati เอาใจครับ ผลิตขึ้นมาให้ใช้กันแบบใหม่ๆ สดๆ
โอ้โห ในราคาแบบย่อมเยาไม่แพงอย่างนี้ เตรียมจับตัวเรียกว่าเตรียมแบบว่าเตรียมเงินในกระเป๋า
เตรียมจัดไฟแนนซ์ได้เลย
<laughs> แน่นอนฮะของเล่นดูคาติเพียบเลยทีเดียวนะครับ ติดตามในรายการของเราเนี่ยแหละฮะจะมี gadget อะไรเจ๋งๆ มาอัปเดตอยู่ตลอดแน่นอน
ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ก่อนที่ช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปคุยกับสาวๆ
ครับผม
ผมว่าคุณเนี่ย ไปหาอะไรทำให้ตัวมันดูดีขึ้นกว่านี้หน่อยดีกว่านะครับ
ทำไมฮะ ผมก็ผมโทรหาพี่เพชรจ้าพี่เพชรจ้าบอกมาสนามมวย
ใช่
ผมก็เตรียมตัวเป็นนักมวยผมผิดตรงไหนอะ
เราต้องมีทอล์กโชว์กับสาวๆ ไม่ได้ใส่ชุดโดเรมอนมาอย่างนี้
ครับผม
นี่ไม่ใช่นักมวย
อันนี้นักอะไร
โดเรมอน
โอ้โหลมเสียมากเลยเดียว ผมขอตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปจากสาวๆกัน
ดีครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาครับกับเราสองคนรายการ ZaabZa
ได้ แซ่บซ่า ห้องตัวอยู่ไหนพี่
เดี๋ยว
โอ้นวดพี่ โอ้โหหาไก่ไปเกิน